ครับ ตอนนี้เรา ก็ จะมาเปลี่ยนยาง นะครับ ใน Sony A7 นะครับ A7 Mark II นะครับ ก็มีทุกมาร์กนะครับ ปัญหานี้ก็คือยางแถวๆนี้มันจะบวมนะครับ ก็ว่ามือเราจับตรงนี้อาจจะเค็มบ้าง <laughs> เพราะโดนเหงื่อนะครับ ก็จะมีตรงนี้ที่บวม นะครับก็อาจจะหลุดออกเลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ มียางตรงฝาเนี่ยครับ จะมีปัญหามาก ฝาปิดเมมนะครับ จริงๆทั้งส่วนนี้จะมีขายนะครับ แต่วิธีการแกะนั้นจะยากหน่อย ก็ต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญหรือทำบ่อยๆนะครับ ส่วนเราใช้เองนะครับ ก็ ใช้วิธีการติดกาวนะครับ กาวที่ใช้ก็จะเป็นกาวช้างทั่วไป อันนี้กาวแบบ พอใช้ได้นะครับ ไม่ตาช้างแต่ตากวางนะครับ นี่ครับตากวาง <laughs> เป็นร้าน DIY นะครับ เครื่องมืออันนี้เราไม่ได้มาตัดเล็บนะครับ ก็จะมีลวด นะ ก็ถ้าใคร จะใช้ ที่แคะขี้หูนี่นะครับก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนช้อนนะครับ คอยช้อนคอยแกะ ประมาณนี้ครับ แกะยาง หรือแหนบเอาไว้คีบนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือ แต่ว่าที่ใช้เบื้องต้น ในการแตะกาวก็จะใช้ลวดนี้นะครับ ก็ มาก่อนอื่นนะครับ ต้องเอาเมมออกก่อน เดี๋ยวเมมจะติดนะครับ เอาเมมออกก่อนนะครับ ไปวางไกลๆ แล้วก็ เอาแบตเตอรี่ออกนะครับ สองอันนี้เกิดถ้ามันติดกาวไปมันอาจจะเปิดฝาไม่ออก นะครับ เบื้องต้นเราก็เปิดไว้ เราก็มาดูก่อนว่า ยางมัน ตรงไหนบ้างนะครับ ที่เราจะใช้กาวได้ วิธีการติดก็ต้องติดแบบระมัดระวังนะครับ การติดนะครับ ไม่ควรติดแบบนี้ ควรจะติดแบบนี้ เพราะถ้าใส่กาวไปบางทีกาวมันหล่นลงไปอย่างนี้นะ วิธีใส่กาวก็ต้องใส่แนวนอนแนวตั้งแบบนี้นะครับ แนวนอนนะครับ แนวนอนคือแนวตั้งของกล้อง นะอันนี้คือแนวตั้งของภาพนะครับนี่แนวตั้งของกล้องนะครับ ก็คือใส่ลักษณะนี้ แต่ถ้าใส่แนวตั้งของภาพ เวลาใส่มันจะหยดลง เราใส่แบบนี้นะครับ และเบื้องต้นเทกาวใส่พื้นไว้ก่อน เอาพอประมาณนะครับ เพราะว่ามันแห้งไว แล้วก็เอาเศษลวดนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ถือกล้องลักษณะนี้นะครับ แล้วก็แง้มแง้มดูก่อนว่าใส่ตรงไหนบ้าง เราก็เอาลวด แตะกาวเลยนะครับ ไม่มากนะครับ ไม่พอ ไม่พอเราก็เอาออกมาอีกนะเอาอีกได้ ระวังอย่าให้มือโดนนะครับ มือโดนเราไปแตะส่วนอื่นนี่ body กล้องนี้เสียหมดเลยนะครับ เอาทาที่ ยางนะครับ ไม่ทาที่ ไฟเบอร์ ของ body นะครับ นี่ทายาง ระวังดีดเข้าตานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็แค่กด ลงนะครับ กดไว้สักพักหนึ่ง วิธีกดคือกด แบบนี้นะครับ หัวแม่มืออยู่ข้างล่าง แล้วก็อีก2นิ้วนั้นอยู่ข้างบน นะครับ อยู่แบบนี้ตลอด เพราะเดี๋ยวกาวมันไหลเข้าในช่องเมมนะครับ ในช่วงที่รอมันแห้งแล้วก็รีดรีดค่อยๆรีดไป เสร็จแล้ว นะครับ เรียบร้อย ไม่เพเยอะละ นี่เราก็มาแต่งหน่อยนึง เวลาตรงไหนมันมีเพเยอะอยู่ นี่มีอยู่นิดนึงนะ เศษกาวนะ ใส่ตรงที่มันยังอ้าอยู่ ก็กดไว้ เหตุผลทำไมลวดครับ ทำไมเอาลวด แตะกาว ไม่ใช้ไม้หรืออย่างอื่น ลวดนี้พอกาวมันแห้งมันหลุดง่าย เพราะไม้ เอาไม้ จิ้มกาวบางทีไม้มันหลุด หรือเอาคัตเติ้ลบัตหรืออย่างอื่น บางทีกาวมันหลุด หรือใครอาจจะมีเครื่องมืออย่างอื่นก็ได้ครับ อันนี้ผมคิดส่วนตัวคิดว่าเอาลวด มันจะ สะดวกกว่า นะครับ กดไว้ แนะนำก็คือว่าถ้าใครไปซื้อกล้องมือสองนะครับ นอกจากดูจำนวนชัตเตอร์แล้วก็ ดูตรงกาวนี้ด้วยครับ บางทีมันจะมีรอยแกะรอยอะไร ก็ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนยางตรงนี้นะครับ ทั้งชุดก็ประมาณ 2,000 วิธีการแกะตรงนี้ออกก็คือ ข้างหน้านี้ก็คือออกหมดเลยครับ ดังนั้นวิธีการดูเราต้องดูตามตะเข็บ นะข้างล่างข้างบนนะครับ เวลาซื้อกล้องมือสอง ก็เช็ค Wi-Fi เช็คช่องเมม เช็คแบตอะไรต่างๆ หลายอย่าง นะครับ รอมันแห้งก่อนนะครับ ถึงจะปิดได้ นะครับ ถ้ากาวยังเปียกๆอย่าเพิ่งไปปิดนะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดออกไม่ได้ นี่ครับ เรียบร้อยครับ การเปลี่ยนยางปิดเมม Sony A7 Mark II นะครับ ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ